สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมารีวิวน้ำยาตัวนี้ครับ Like Shadow ครับผม เอ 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 ครับ เคลือบแก้วพิเศษครับ ตัวนี้เป็นเคลือบแก้วรถมอไซค์นะครับ ก็ ขวดนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ รวมค่าจัดส่งก็เป็น สามร้อยถ้วนพอดีครับ ก็ น้ำยาตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาที่มีส่วนผสมหนึ่งที่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็ สามารถใช้ได้กับทุกส่วนของรถเลยนะครับ ย้ำนะครับ ได้ทุกส่วนครับ แล้วก็ สีเข้มสีอ่อนใช้ได้หมดครับ กลิ่นจะออกมะลิหอมมากครับ ตัวนี้หอมจริงๆครับ ใครเอาไปใช้จะ รู้เลยครับว่าโคตรหอมเลยครับ สดชื่นมากครับ วิธีใช้ก็เขย่าครับ มันจะเคลือบกันพวกน้ำฝนกันพวกคราบฝุ่นคราบละอองที่มันมาเกาะนะครับ แล้วก็คือฉีดได้ทุกส่วนจริงๆครับ เดี๋ยวดูนะครับว่า ฉีดอะไรได้บ้าง มาดูขั้นแรกเลยนะครับ คือตรงนี้ครับ พวกสีดำๆเนี้ยมันจะมีคราบสกปรก เราสามารถฉีดได้เลยครับ ฉีดประมาณนี้ แล้วก็ใช้ผ้าถูครับ ผ้า สาม เอ็ม นะครับ ถูเราจะเห็นความแตกต่างครับ อันนี้ผมจะถูด้านซ้ายก่อน อ่ะ นี่เคยเจอไหมครับ เป็นคราบขาวๆอย่างเงี้ย ถูเช็ด ยังไงมันก็เนี่ย ประมาณเป็นคราบขาวๆอยู่หน่อย ทีนี้มาดูฝั่งนี้กันนะครับ ว่าถูแล้วเป็นไง นี่ครับ ถูได้หมดครับ หน้าป่งหน้าปัดไฟ พวกสีดำๆนี่จะขึ้นดีเลยครับ เนี่ยครับ ใช้ผ้าแห้งถูนะครับ ก็ มันจะเป็นเคลือบแก้วเข้าไป สังเกตนะครับ สีดำตรงนี้จะเงามากครับ เราเวลาลูบมันจะลื่นๆครับ นี่ครับ คือใช้หลังล้างรถเสร็จครับ แล้วก็เคลือบไว้ เวลาเราจะไปออกทริปออกอะไรก็ มันจะได้ช่วยกันฝุ่นกันอะไรได้นะ เห็นไหมครับ ทีนี้ถูไป เบาๆ นี่จัดไป ดู เปรียบเทียบซ้ายขวานะครับ ขวาจะมีคราบพวกนี้อยู่ครับ ตรงนี้จะเป็นแบบเงาเลยเนี่ย คือสีมันจะดูดสีขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวถ้าอยากลองให้เห็นผลนะครับ ที่ชัดกว่าเดิม พวกตรงเนี้ยได้หมดเลยครับ พลาสติกพวกเนี้ย เคยไหมครับที่มันเป็นด้านๆอย่างเงี้ย แล้วก็ เบาะครับเบาะ ดูนะครับ เบาะเดิม ผมจะฉีดแค่ครึ่งเดียว อ่ะ เนี่ย ดูนะครับ เบาะครึ่งหนึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน เราจะเห็นความแตกต่างครับ นี่ครับ ความแตกต่างที่ชัดเจน ด้านหนึ่งเคลือบ ด้านหนึ่งไม่เคลือบครับ เห็นอะไรไหมครับ เบาะตรงนี้จะเป็นแบบ ลื่นๆครับ จะไม่ลื่นมากครับ ผมจะเป็นเหมือนมีอะไรเคลือบไว้ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านๆเนี่ย คือ นี่ครับ ทีนี้มาดูเบาะ Z แปดร้อย น่าจะเห็นผลเบาะมันเป็นเบาะมันนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้ผ้าอีกผืนเช็ดเช็ดทิ้งก่อนนะครับ นี่ครับ เราจะเอา สาม เอ็ม สาม เอ็ม เช็ดก่อนผ้าเปล่านะครับ ตัวนี้ นี่ครับ สีจะเป็นอย่างนี้ เคยไหมครับ เป็นคราบพวกขาวๆอย่างเงี้ยทำไง ใช้เคลือบแก้วตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดครึ่งซ้ายนะครับ เอาแค่นี้ก่อน ฉีดแค่ใช้ได้เยอะครับ ถุงหนึ่ง แล้วก็จะเอาอันนี้ครับ สาม เอ็ม ตัวนี้ เช็ดนะครับ ให้ดูว่าเป็นยังไง นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นน้ำอย่างนี้เลย อ่ะ ครึ่งเดียวนะครับ ครึ่งเดียว ครึ่งเดียว ปึ๊บ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกที ใช้ผ้าแห้งเช็ดให้มันแบบ นี่ครับ ให้มันเงาแล้วเล่น นี่ครับ นี่ครับ เบาะ เป็นไงครับ สีดำอาจจะมองไม่เห็นตรงนี้จะออกลื่นๆนะครับ เนี่ย ลื่นๆ นี่ครับ เป็นลื่นๆ เงาๆ นี่ครับ นี่ครับ ด้านนู้นจะเป็นด้านๆหน่อย ด้านนี้จะเงาหน่อย ถ้าดูแสงนี่จะรู้เลยครับ สะท้อนเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเช็ดให้หมดนะครับ เคลือบเบาะ ทีนี้มาดูกันนะครับ มันสามารถเคลือบตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาผ้าส้มนี่ครับ เช็ดฝุ่นก่อน คือไม่ได้ล้างรถเลยครับ นี่ครับ จะเช็ดช่วงบนนะครับ ช่วงนี้เอาให้หมดเลย นี่ครับ นี่เป็นก่อนนะครับ ก่อนใช้น้ำยานะครับ จริงๆตรงนี้ผมเพิ่งเคลือบแก้วมานะครับ ก็เดี๋ยวใครสนใจเคลือบแก้วนี่ติดต่อผมได้นะครับ เนี่ยครับ ผมรับเคลือบแก้วอยู่ครับ เงาวับเลยครับ แต่ตรงนี้ยัง ตรงนี้ไม่ค่อยได้เคลือบครับ เงามันจะเป็นออกแก้วๆเนี่ย เหมือนมีแก้วมาเคลือบอีกทีครับ อ่า ทีนี้คนละเคลือบแก้วกับตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เราจะยังไงเดียฉีดน้ำเข้าไป เอ้ย ฉีดสเปรย์เข้าไปเคลือบ นี่ครับ ปึ๊บ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ด เช็ดให้น้ำยามันซึมเข้าไปตามผิวกันนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ อ่า มันจะเป็นฟิล์มบางๆ เคลือบอยู่ นี่ครับ ถ้าเห็นมันจะเป็นฟิล์มฟิล์มก่อน แล้วก็เคลือบ ถูๆไปอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นฟิล์ม พอมันแห้งมันก็จะติดช่วยได้ครับผม นี่ครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็เคลือบหมวกกันน็อกได้นะครับ ผมก็ใช้อยู่นะครับ ลื่นเลย อันนี้ใช้อยู่หลายตัว อ่ะ ทีนี้พอเคลือบเสร็จ เราใช้กระเป๋าสมมติแห้งแล้วนะครับ เราก็จะใช้อันนี้ช่วยครับ เช็ดอีกที ใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกทีครับ ให้มันน้ำยามันเข้ากัน <coughs> ออกมาปุ๊บก็จะเป็นอย่างที่เห็นครับ เงาเลย คือเหมือนมีคือตัวเคลือบไปในตัวครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ด้วยอ่ะ นี่ครับ Like Shadow ครับ คือ ออกมาก็จะเป็นอย่างที่เห็นครับ เงาวับครับ สะท้อนเฮ้ยเห็นพุงด้วยวะ <laughs> ขอโทษนะครับ คือเงาจัดเห็นพุงเลยเว้ย ตาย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  เงาเกินไปนะครับ ไม่ดีครับ ไม่ดี นี่ครับ คือมันจะเงาเลยทีเดียวครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตรงนี้ครับ พวกพลาสติกดำนี่มันจะขึ้นได้ดีเลยครับ ดูพลาสติกดำกันนะครับ เนี่ยครับ เคยมีปัญหากันไหม คือผมมีปัญหามาก บางคนใช้แว็กซงแว็กซี่นะครับ แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นคราบครับ เนี่ย พวกนี้มันจะเป็นคราบ เดี๋ยวดูจะฉีด จะฉีดให้ดูนะครับว่า พวกตรงนี้ใช้ได้หมดเลยครับ ตรงนี้ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้คล้ายๆเหล็กอ่ะ อ่ะผมจะฉีด ครึ่งนี้ให้ดูครับ แล้วก็จะเช็ดนะครับ ดูนะครับว่ามันจะต่างกันยังไง นี้อ่ะมาดูกันนะครับ เอาแค่ตรงนี้ เห็นอะไรไหมครับ อ่ะ ปึ๊บ นี่ครับ คือตรงนี้จะเงาขึ้นมาทันทีครับ แล้วก็ตรงนี้จะออกด้านเหมือนเดิมครับ นี่ครับเอาผ้าแห้งเช็ดอีกที่ ถูๆครับ เช็ดเช็ด นี่ครับ มันจะเป็นเคลือบ สามารถเคลือบได้หมดนะครับผม อ่ะ ดูกัน หอมมากเลยครับ มาดูกันครับ มันจะเป็นเนี่ย ตรงนี้จะเป็นลื่นๆครับ ตรงนี้จะหยาบๆหน่อย นี่ครับ ถ้าดูอีกหลายๆแนวมันจะเห็นว่าว่า มันมีอะไรเคลือบอยู่ ต้องเห็นด้วยตานะครับ เพราะว่าจากกล้องแสงมันอาจจะไม่พอ แสงมันอาจจะมองเห็นยากครับ แล้วก็ตรงนี้จะยิ่งมองเห็นชัดเลยครับ ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ฉีดไปข้างบนครับ เอาแค่ข้างบนเนี่ย อ่ะ ดูนะครับ ผมจะเช็ดข้างบน จะเป็นอย่างที่เห็นครับ คือ นี่ครับ ข้างบนก็จะมีอะไรมาเคลือบ ประมาณนี้ มันก็จะลื่นๆหน่อยครับ ทีนี้ ฉีดไปเลยดีกว่า เนี่ย ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีเนี่ย เป็นเหมือนอะไรมาเคลือบครับ ฝั่งนี้จะไม่มีนะครับ เนี่ยครับ ดูครับ อันนี้น่าจะชัดหน่อย เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ดูหลายๆมุมอาจจะมองยากนิดนึงครับ ต้องดูด้วยตาเปล่าครับ ตรงนี้คือฉีดได้หมดครับเนี่ยครับ ฉีดไปเลย ฉีดพวกนี้ได้หมดครับท่อเทอร์ นี่ครับผมให้ดูท่อเดิมนะครับ เดี๋ยวจะฉีดนะครับดูนะครับว่าจะเป็นไง กลิ่นโคตรหอมเลย ท่อนะครับที่เป็นคาร์บอนนะครับ ฉีดแล้วเช็ดมันก็จะออกมาอย่างที่เห็นครับ เงาเลย คือนี่เป็นคาร์บอนด้านนะครับด้านกึ่งเงา ว่าพอเราฉีดน้ำยาเคลือบแก้วครับมันก็จะเป็นอย่างที่เห็นครับ นี่ครับ สีมันจะดูดกลืนขึ้นมาเลยครับคือพวกสีคาร์บอนสีอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นมาแบบขึ้นเงาสวยครับเช็ดได้หมดครับตรงนี้ฉีดได้หมดทุกส่วนจริงๆ พวกนี้ก็ฉีดได้ครับ นี่ครับ เอาพวก เนี่ยมันจะฉีดแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือถ้าจะให้เห็นชัดนะ อัดอย่างนี้ไปเลยเนี่ย ให้ดูไม่ต้องใช้เยอะก็ได้ครับคือเปลือกมันจะเคลือบอย่างที่เห็นครับนี่ครับ รถคุณจะแบบว่ามีอะไรมาเคลือบแล้วก็ เงางามทีเดียวครับ นี่ครับ ไม่กัดนะครับน้ำยานี้ไม่กัดพลาสติกนะครับ นี่ครับดูสีตรงนี้ครับจะใหม่เลยเห็นไหม คือถ้าอย่างเงี้ยฉีดชุ่มอย่างเงี้ยมันจะเห็นชัดเลย อีกด้านหนึ่งอาจจะยังไม่เงาเนี่ยนี่ เนี่ยเห็นไหมสีพวก พวกสีรถสีอะไรมันจะขึ้นทันทีครับ ตรงเนี้ย ดูจากนี้ก็ได้สมมุติก่อนก่อนใช้เนี่ยหลังใช้จะประมาณนี้ครับเมื่อกี้ นี่น้ำยามันจะติดอยู่ ที่ผ้าเนี่ยครับ มาก็จะเป็นอย่างนี้ ใช้ได้ทุกส่วนจริงๆครับตรงนี้ นี่ครับ ก่อนฉีด มันจะเป็นอย่างเงี้ยพอฉีดเสร็จก็ถูๆมันจะเป็นอย่างที่เห็นครับเหล็กมันจะขึ้นเงากว่า พวกคล้ายๆเหล็กเนี่ยเราฉีดชุบทั้งคันนี่ก็ เหมือนไปกันกันน้ำกันอะไรได้หน่อยนะครับผม พวกฝุ่นพวกอะไรก็จะเกาะน้อยลงมันจะลื่นขึ้นครับผิว เดี๋ยวผมจะฉีดดู อีกสักทีนะครับอย่างนี้ ก็ เช็ดด้วยผ้าผ้าผ้ากึ่งแห้งกึ่งเปียกก็ได้แล้วแต่ครับ นี่ครับหอมมากเลยเนี่ยมันจะเป็นฟิล์มอย่างเงี้ยครับ ถูไปมันก็จะเงาเลยครับ มันไม่ใช่เคลือบแก้วถาวรนะครับตัวนี้ ใช้เฉพาะแบบ หลังที่เราล้างรถอะไรเงี้ยอยากให้รถแบบ ฝุ่นเกาะน้อยแล้วก็แบบปัดฝุ่นอะไรออกได้ง่ายอะไรเงี้ย ก็จะเงาอย่างเงี้ยครับโอเคครับใครสนใจก็ใต้คลิปนะครับ จะส่งทั่วประเทศครับ นี่ครับ ปึ๊บ สะอาดเหมือนเดิม นี่ ส่วนใหญ่จะเน้นกันพวกฝุ่นพวกอะไรครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับต่อนิดนึงครับตรงนี้เดี๋ยวจะลองเคลือบหมวกให้ดูนะครับคือ หมวกที่มันแบบสีดำด้านอย่างเงี้ย สามารถใช้ได้นะครับ นี่ครับ ดำด้านแบบเนี้ย พอฉีดปุ๊บพอเราเคลือบปุ๊บมันจะเป็นอย่างที่เห็นครับ นี่ครับ นี่คือเคลือบ ให้มันแบบ สีใหม่ขึ้นสดขึ้นครับแล้วก็ นี่ครับ เห็นไหมครับ คือครึ่งนี้จะแบบเป็นสีด้านๆนี่จะแบบสีออกแบบด้านมันนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับสามารถเคลือบหมวกได้ด้วยหมวกผมก็ใช้เคลือบอยู่เหมือนกันครับ นี่ครับ ปึ๊บ แห้งออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นเคลือบ